ไปติดตามกันต่อกันที่คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองครับได้มีการรับหนังสือจากที่มีการร้องเรียนถึงการทำงานของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับพร้อมทั้งคัดค้านโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมที่สงขลานะครับโดยหวังให้สภานั้นมีการตรวจสอบและประสานงานดำเนินการให้ความช่วยเหลือและนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนครับ นายปฏิพัฒน์สันติพาดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสพรรคก้าวไกลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรรับหนังสือจากประชาชนกรณีขอให้มีการตรวจสอบการทำงานของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.พร้อมทั้งขอคัดค้านโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาโดยนางไซนับยะหมัดยะผู้แทนจากชาวบ้านอำเภอจะนะจังหวัดยะลากล่าวว่าขออภัยครับจังหวัดอำเภอจะนะจังหวัดสงขลากล่าวว่าขณะนี้พี่น้องประชาชนชาวสงขลาได้รับความเดือดร้อนจากโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมสงขลาเนื่องจากโครงการดังกล่าวขาดความโปร่งใสในการเบิกจ่ายงบประมาณในการพัฒนาโครงการอีกทั้งยังมีรูปแบบการเปิดเวทีการรับฟังความเห็นของประชาชนที่ยังมีกลไกการแต่งตั้งบุคคลมาขับเคลื่อนโครงการที่ไม่เหมาะสมรวมถึงศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.มีกระบวนการทำงานที่เอื้อประโยชน์แก่ภาครัฐและจำกัดสิทธิมนุษยชนของประชาชนอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเนื่องจากภาครัฐเข้าไปมีส่วนร่วมกับกลุ่มนักลงทุนและรัฐก็ใช้อำนาจไปมีส่วนร่วม ในการจัดสรรทรัพยากรส่งผลให้เกิดความไม่มั่นคงของประชาชนดังนั้นจึงต้องการให้ทางสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกระบวนการทำงานของศูนย์สอบต.อย่างเร่งด่วนและเร่งประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอเลื่อนการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของสอบต.ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 11 กรกฎาคมนี้ออกไปก่อนเพื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการตรวจสอบกลไกรูปแบบที่ถูกต้องอย่างเหมาะสมก่อนเปิดเวทีดังกล่าวครับอย่างไรก็ตามประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองกล่าวว่าจะรับหนังสือดังกล่าวไว้และจะนำเข้าสู่การพิจารณาในวาระเร่งด่วนภายในคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองพร้อมทั้งจะเร่งประสานไปยังศูนย์สอบต.ให้มีการยกเลิกการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่วันที่ 11 กรกฎาคมนี้ออกไปก่อนเพื่อให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆเพื่อความโปร่งใสถูกต้องและเป็นธรรมครับ